เกิดเหตุพายุหมุนพัดบ้านพังที่หมู่หนึ่งตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่ กำนันนำลูกบ้านช่วยซ่อมแซมให้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแล้วครับ เหตุพายุหมุนพัดบ้านพังครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา นายสมคิดขันนาคกำนันตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่ได้รับแจ้งว่าเกิดเหตุพายุหมุนพัดบ้านชาวบ้านได้รับความเสียหายที่หมู่หนึ่งตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่ หลังรับแจ้งจึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ เมื่อไปถึงพบบ้านไม้หลังคามุงสังกะสีไม่มีเลขที่ถูกพายุพัดพังทั้งหลังโดยมีนายรำพาหอยสังอายุ ห้าสิบสอง ปีอาชีพรับจ้างทั่วไปและเลี้ยงเป็ดเป็นเจ้าของบ้าน นายรำพาเล่าให้กำนันตำบลหาดเล็กฟังว่าก่อนเกิดเหตุเกิดพายุฝนตกหนักตนเองหลบฝนอยู่ภายในบ้านขณะกำลังหลบฝนอยู่เกิดพายุหมุนพัดหลังคาบ้านหายไปทั้งแถบพร้อมกับตัวบ้านและโครงหลังคาได้รับความเสียหาย ด้วยความตกใจกลัวจะได้รับอันตรายจึงรีบวิ่งหลบหนีออกจากบ้านไม่ทันเก็บสิ่งของต่างๆภายในบ้านทำให้ถูกพายุพัดได้รับความเสียหายตามไปด้วย หลังจากนั้นนายสมคิดขันนาคกำนันตำบลหาดเล็กจึงได้ระดมลูกบ้านมาช่วยกันซ่อมแซมบ้านให้กับนายลำพาเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนเป็นการเบื้องต้นต่อไปแล้วครับ